อุ้ยนี่ใช้คูบอลไหมคะ
สวัสดีครับ
ว้ายหล่อมากเลยค่ะพี่
ขอบคุณครับ
มีแฟนหรือยังอ่ะ
ยังไม่มีครับ ตอนนี้โสดครับ
ทำอะไรอยู่อ่ะทำอะไรอยู่อ่ะ
ตอนนี้กำลังขายบ้าบอครับ
บ้าเลยอ่ะ
บ้าบอครับ
อุ้ยคูบอลหล่อมากเลยมีแฟนหรือยังอ่ะ
ยังไม่มีครับ
FC ค่ะ
ขอบคุณครับ
อุ้ย FC อุ้ยพี่อ่ะ มือสั่นเลยอ่ะขายอะไรอ่ะขายสินค้าก็จะขายอะไรอ่ะ
ตอน บ้าบินครับ
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะทำไมผิวขาวจังเลยอ่ะคูบอล
ปีสามคูบอลครับ
อะไรนะ
ปีสามคูบอลครับ
อุ้ยเขาทำมือดีค่ะ
ไป จะขายของ
เอาเป็นตุนเหรอ
ไปเร็วๆออกไป
เอาแล้วไหนคิดบอกว่าเป็นผู้ชายไง
เดินโน่นหันไปทางโน้นแล้วเดินไปเลย
นั่นไหนบอกพอบอกว่าเป็นผู้ชายไง
ไปเลยตอนนี้จะขายของลูกค้าเยอะเห็นไหมเนี่ย
ไม่ต้องตัดแล้วเนี่ยเอา
เร็วๆ
ครูบอลไม่ได้เป็นผู้ชายเหรอ
ไปตรงโน้นจะขายของ
อ๋ออีบอลเป็นตุน กูบอกพอมึงแน่
เร็ว
เจอกันแน่